เบาๆอย่าแขนหนูเจ็บ
สะอึกสะอึก
นี่
สะอึกใหญ่เลย
เค้กก็ได้ ให้ป้ามานะ เอ้ย
Happy birthday
สะอึกใหญ่เลย
Happy birthday คุณแม่ก่อน
เออแม่สิ
เออ พาแม่นอนแอร์
วันนี้วันเกิดคุณแม่
พาแม่นอนแอร์เลย
สวยอร่อยนะ
คุณแม่มาเฝ้าไข้โรงพยาบาล
เกิดสิ
นะ คุณแม่มาเฝ้าไข้น้องพิมพ์โรงพยาบาล วันเกิดคุณแม่
เหรอ
ฮะ
เบเกอรี่หนมโก
เออ
เอ๋
เลย
เออ
อืม อืม เออ เออ คุยกับยายมาใหญ่เลย
ปีแรก Happy Birthday ในโรงพยาบาล
อืม อืม ได้ อาพี่พี่เหรอคะ พี่เลย พี่เลยนะ
มองหายายเหรอ
เนาะ
จะเล่นกับยายต่อ
เฮ้ย
เออจาม
เออหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
แม่ลูกไม่สบาย
เกิดไหม